สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ หนูอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะมาสอน สร้างกรอบนะคะในแอป ไอบิสเพนท์ นะคะ ใครที่รู้แล้วก็ขอโทษนะคะ วันนี้จะมาสอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะให้เรากดไปที่ตรงนี้เลยค่ะ แกลเลอรี่ของฉันนะคะ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตัวบวกนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วให้ทุกคนเอาขนาดไหนก็ได้นะคะ หนูจะเอาเป็นขนาด 1.1 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนกดไปที่ตรงนี้เลย แล้วก็กดที่ฟิลเตอร์ค่ะ ฟิลเตอร์นะคะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษนะ ต่อไปนะคะให้ลากนะคะ แล้วก็ จะเห็นคำว่า เห็นคำว่า กรอบนะคะ แล้วกดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลือกนะคะว่าจะเอาตารางจำนวนหรือว่าตารางขนาด ก็หนูจะเอาตารางจำนวนนะคะ แล้วก็ปรับได้เลยค่ะว่าจะเอาขนาดไหน แถวยังไง ความหนายังไงนะคะ กดขีดถูกนะคะ ถ้าได้แล้วแล้วก็กดกากบาทค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนลงสีกัน อย่างแรกเราต้องกดไปที่ตรงนี้เลย แล้วก็กดไปที่กระถาวิเศษก่อนนะคะ กระทานะคะ กระทาวิเศษ แล้วก็จิ้ม เสร็จแล้วก็กดตรงนี้อีกครั้ง กดที่แปรงสี โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราต้องเลือกสีตรงนี้นะคะ เลือกตามใจที่ชอบเลยนะคะ ว่าจะเอาสีอะไร หนูจะเอาเป็นสีเขียว ระบายเลยค่ะ ปรับขนาดได้นะ นี่เลย แล้วก็จะเอาเป็น2สีก็กดสีครั้งหนึ่งแล้วก็เลือกสีอีกสีหนึ่งค่ะ ก็จะเอาเป็นสี นี้ดีกว่านะ สีม่วงค่ะของหนู เลือกสีตามใจชอบเลยนะคะ อุ๊ย แล้วก็กด คำตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็กดคำว่าเบลอนะคะ แล้วก็เบลอสีเลยค่ะ นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวจะสอนให้ค่ะ